บันทึกลึกลับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อสายตาคุณผู้ชมในขณะนี้ ห้ามกระทำตามโดยเด็ดขาด เพราะอาจเป็นไปได้ทั้งความสามารถพิเศษส่วนบุคคล และอาจเกิดขึ้นได้เพราะสิ่งที่มองไม่เห็นมาประทับร่างบนกายมนุษย์
เห็นแล้ว น่าหวาดเสียวครับ
ก็รู้สึกประหลาดใจอะค่ะ ว่าแบบ มีอย่างนี้ด้วยเหรอเพราะ แล้วเราก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยมาไม่เคยมาเจอมามาเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าว่าเขาไม่ไม่ทรงใช่ไหมเขาก็ทำไม่ได้ค่ะ นี่เขาก็คุณหมอเข้าทรงเขาก็เลยทำได้ ค่ะ
และนี่คือสิ่งที่หลายคนเชื่อว่าเป็นปรากฏการณ์ลึกลับมโนราลุยไฟ
นะคะนะ อ่าของในคือไม่พยาลุยไฟก็ได้ตรงแล้วนะปล่อยเซ็ตพ่อแม่พี่น้องคนไหนจะรักษาค่ายนะคะนะตั้งตรงนี้ได้ก็เป็นพอเริ่มเอามานะเลยนะคะนะ เอ่อใช่ไหนนั้นเลยลูกใช่ไหนนั้นนะคะนะ อ่าคนที่จะรักษาตรงนี้นะคะอ่า รักษาใช่ในบ้านครูเลยนะคะแล้วก็ มาออกค่ะ แล้วก็มาออกชื่อตรงนี้นะคะนะให้รักษาค่ายเป็นเป็น อาหารนี้ให้นะคะนะ ว่าในเมื่อ ที่ว่า เป็นโรคร้ายหรือว่าให้ตาปลานช่วยตรงนี้นะคะนะ อ่านะคะนะอ่าเนี่ย ตาปลานจะรักษาให้นะคะนะอ่า คนทุกห้องหรือว่าคนมีคนใกล้ทุกได้นะคะนะพี่นะอ่านะตาปลานจะทำพิธีหรือตรงนี้แล้วนะคะนะอ่าอ่าถ้าพ่อแม่พี่น้องอ่าเจ็บกายไม่บายปวดเมื่อยตรงไหนมาดูมาชมมารักษาตรงนี้นะคะนะเอามาวางในพานตรงนี้นะพี่นะแล้วพี่จะได้ชมอ่าได้รักษาคนที่ว่าถ้าไม่ได้เข้าตรงนะจะทำไม่ได้นะพี่นะอ่าตรงนี้อย่าเห็นแบบนะคะนะ ว่าลูกหลานอ่ามองดูมองชมจะมานะคะนะให้ลูกหลานได้ได้ได้ชมบารมีตรงนี้นานนานอ่านานนานอ่านานนานที่จะได้ชมนะคะนะอ่าจ้าอ่า เออ นอนแล้วนะเป็นควันตานะอ่าก็นะนั่น แล้วซึ่งน้องหอกเจอตรงนี้นะน้องนะอ่าคนละ โยนตา ไอ้อ่าเออนั่นนั่นนั่น เออ ไปก็ไปเอาเอาเอาข้องในวานนี่มาทำหลังคาไฟให้นะ เออนั่นทำให้เลยเป็นควันตาทำให้เป็นควันตาแล้วอ่า นั่นเลยตาอ่านี่นะทำแล้วนะคะนะอ่า เออเออนางแย่เออนางแย่เร็วนางเออนางเร็วนะคะเออ อ่าเออเออนะคะเออเออ นะ นะอ่า อ่านะอ่าท่านมาแต่ฝ่ายออกนะคะนะ
ถ้าแกไม่เปื่อยหรือว่าไม่ไหม้หรือว่าไม่ตายตอนที่ลุยไฟแกจะช่วยรักษาคนอื่นให้หายด้วย นี่คือที่มาก่อนก่อนที่แกสาบานเอาไว้พูดเอาไว้เพราะแกได้สาบานตนไปแล้วว่าถ้าแกเป็นคนผิดแกยอมถวายชีวิตแต่ถ้าว่าแกไม่ตาย ให้คนที่ว่าลำบากหรือว่า เจ็บป่วยไข้ถูกของคุณไสยอะไรนี้ แกรักษาได้หมดให้หายนะ
พญาลุยไฟ นอกจากจะเป็นร่างที่ครูมโนรามาประทับจนสามารถลุยไฟโดยไร้ซึ่งบาดแผลใดๆแล้ว คติชนคนใต้อย่างเชื่อว่า ยังสามารถบำบัดบรรเทาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้อีกด้วยโดยการนำความเจ็บป่วยทั้งหลายออกจากร่างปาเข้าไปเผาในกองเพลิงซึ่งจะทำให้หายขาดจากอาการป่วยในโรคนั้นๆไปตลอดชีวิต
คือการรักษาสำหรับหนูนะคะ คือการรักษาโรคคือของหนูอะ ล้มมอเตอร์ไซค์เนี่ยหลายวันแล้ว แล้วมาเป็นเป็นหลายประมาณหกเดือน แล้วไปรักไปหาหมอ ของรัฐบาลของเอกชนอย่างเงี้ย ก็ไปประมาณสิบโรงพยาบาล แล้วก็ยังไม่ดีขึ้น อาการก็เหมือนเดิม แล้วก่อนหน้านี้นี่มีของ น้าที่เป็น เป็นผู้ลำอะค่ะ แกก็บอกว่ามีพิธีการ ที่เกี่ยวกับการรักษาคุณไสยแล้วก็เหมือนกับว่าเราถูกของโดนของหรือว่า โดนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนตั้ง ตั้งศาลผิดที่หรืออย่างเงี้ยที่บ้านเนี้ยก็จะก็จะมา มารักษา แล้วก็นายพรานก็จะแนะนำวิธีการ วิธีการไปไปปฏิบัตินำไปไปปฏิบัติที่บ้าน แล้วก็ประมาณ เห็นนายพรานบอกว่าประมาณสามวันเจ็ดวันเนี้ยอาการก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ให้ทำตามคำแนะนำที่ที่นายพรานบอกเหมือนของหนูเนี่ยกลับกลับบ้านกลับไปบ้านก็ให้ไปเอาดอกไม้ธูปเทียน ไปถวาย ที่หัวนอนค่ะ
จากแกไม่สบายจากแกแกไข้แกกินข้าวอะไรไม่ได้แกจะตายอยู่แล้วนี่ ไปทำให้แกลุกขึ้นมานั่งกินข้าวเฉยอ่ะมันที่ไปไปทำอ่ะนะ ถ้าว่าเขาจะไม่รอดแล้วก็ให้เขาตายไปเลยอย่าให้เขาทรมานอยู่แบบนี้เลย
ตัวเลขสามตัวได้ไหมล่ะโคเองค่ะ เลย เอาข้าวไปเลยนะเออที่ต้องการปลาหนามนให้ให้นะพุทธอ่าอ่านะพุทธอ่า อ่าข้าวนะพุทธเล็กอยู่ในตังปลาดิโลเราจะได้ให้นะคะนะอ่าอ่ารักษาเซ็ตตรงไหนเลยตรงไหน
กินยาให้มัน ไว้ให้เลยนะ ถูกรับเดียวถูกไปให้นะ กลัวเจ็บไหม ถูกไปให้นักเดียวนะ ถูกไป สาธุ
กูไปรับเลยโหตัวนั้นเหรอ
กับมึงก็ทูบไปเลยที่นโมพุทธายา
นะแม่เล็กขอบอกตรงนี้เลยว่าถ้าใครไม่เชื่อให้มาทดลองกับตัวเอง รับมโนราไปทำพิธีกรรมตรงนี้ให้ทำเลยดูเลยดูชัดๆดูของจริงให้มาถึงบ้านได้เลยนะแต่ต้องให้แม่เล็กทำพิธีกรรมตรงนี้ถ้ามาถึงบอกว่าลุยคุยที่ไม่ได้ต้องเข้าพิธีแบบว่าน้องมาทำให้พี่ต้องบวงสรวงเขาเสร็จต้องเชิญเขาเสร็จต้องทำแบบนี้ให้ได้เออทำได้นะเราทำของจริงเราไม่กลัวว่าเราจะเสื่อมเสียตรงนี้เพราะเราทำของดีนะตรงนี้นะแม่มนทาเขาฝากไว้ด้วย คนสำหรับคนที่ไม่เชื่อนะตรงนี้ เพราะบรรพบุรุษเรามีจริงถ้าไม่มีบรรพบุรุษตรงนี้เราไม่มีตรงนี้วันนี้นะ ตรงนี้เราไม่มีชีวิตตรงนี้ นะ ค่ะ
มโนราลุยไฟหรือโนราลุยไฟ จะเป็นเพียงการแสดงเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะบุคคล หรือเป็นปาฏิหาริย์ของพญาลุยไฟก็ตาม สิ่งหนึ่งที่เราสัมผัสได้ก็คือ จิตใจอันงดงามของพี่น้องชาวใต้ที่มีความศรัทธากตัญญูต่อศิลปะการแสดงของบรรพบุรุษที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ที่เรามั่นใจว่าจะคงอยู่คู่แผ่นดินไทยต่อไปตราบนานเท่านาน ถ้าลูกหลานยังคงเชิดชูบูชาและศรัทธาต่อศิลปะการแสดงมโนรา
มโนรากับหนังตะลุงเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนก็นิยมที่จะไปบนบานศาลกล่าวนะครับแล้วก็มาแก้เขาเรียกแก้เหลยแก้บนแก้บานอะไรต่างๆและนอกจากนั้นก็ใช้มโนรานะครับที่จะใช้ในเรื่องของการปัดเป่าโรคทำพิธีกรรมต่างๆมากมายนะซึ่งก็จะมีครูหมอมโนราหรืออาจารย์มโนราหรือครูใหญ่อย่างนี้นะถ่ายทอดมาเป็นสายเลือดเป็นบรรพบุรุษที่สืบทอดกันมายังเป็นมโนราที่รักษาไว้ซึ่งประเพณีโบราณนั่นเองนะครับคือนับถือครูแล้วก็ไล่รำท่าต่างๆที่เป็นท่ามาตรฐานในอดีตนะครับแล้วก็สืบทอดแตกต่างจากมโนราทั่วไปที่จะเอาดนตรีอะไรมาประยุกต์เพื่อให้สอดคล้องกับยุคปัจจุบันแต่มโนรา ออนุมาสอมณฑาศิลป์เนี่ยก็ยังประยุกต์อันนี้เอาไว้นะครับแล้วก็มีพิธีกรรมก็คือในการที่จะแก้บนแก้เหลยแล้วก็พิธีในเรื่องของการรักษาโรคต่างๆนะครับแล้วก็ได้นำเอาพลานนะครับเขาเรียกว่าพระยาลุยไฟเนี่ยเป็น ตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ในคณะนะครับแล้วก็ถ่ายทอดโดย มีหมอครูนะฮะที่จะไร่รำบูชาบวงสรวงอะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะมีร่างทรงนั้นเข้ามาแล้วก็แสดงในเรื่องของพิธีลุยไฟนะครับสามารถลุยไฟได้อย่างอย่างสวยงามแล้วก็ มีอาจจะมีเวทมนต์คาถาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะไฟเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งแล้วก็เป็นบ่งบอกในเรื่องของการปัดเป่าโรคร้ายนะถ้ามีสิ่งที่มาชั่วร้ายในชีวิตเนี่ยก็สามารถที่จะเผาผลาญไปนะฮะเพราะคนก็จะนับถืออันนี้ซึ่งก็สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันและถือว่าเป็นหนึ่งเดียวของนครศรีธรรมราชและก็หนึ่งเดียวของโลกนะฮะที่ซึ่งก็ได้คลุกเคล้านะครับกับโหราศาสตร์อะไรต่างๆนะครับประยุกต์ใช้แล้วก็ ไม่มีที่ไหนเลยครับที่จะลุยไฟแล้วไม่มีการไหม้หรือไม่มีบาดเจ็บไม่มีแผลอะไรนี่เป็นซึ่งที่น่าทึ่งน่าประหลาดใจมากครับ
ไม่ว่าคุณผู้ชมจะคิดว่าเหตุการณ์นี้ทั้งหมดเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ทางเราแนะนำว่าอย่าทำตามโดยเด็ดขาดครับ ทุกเรื่องราวที่เรานำมาบันทึกไว้ในวันนี้ ก่อนที่คุณผู้ชมจะตัดสินใจใดๆ ทุกการตัดสินใจต้องตั้งมั่นอยู่ในเหตุและผล เพราะทุกความเชื่ออาจจะมีทั้งความจริง และไม่จริงปะปนอยู่ในนั้น วันเสาร์และอาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้ บันทึกลึกลับจะกลับมารอคุณผู้ชมอยู่ที่ Miracle Channel เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ พี เค และทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
พบเห็นเรื่องราวเร้นลับ พิสดารและตำนานความเชื่อ ส่งมาร่วมบันทึกกับเราได้ตามที่อยู่นี้
อาถรรพ์ ปาฏิหาริย์ความเชื่อหรือความจริง สุดยอดบันทึกลึกลับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่นี่ที่เดียว Miracle Channel